สวัสดีค่ะ เซลล์เจ๊าโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสและเช่นเคยมาพบกันในช่วงเซลล์เจ๊าอยากเล่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊าจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกับรถ Revo GR Sport คันนี้นี่เองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้เปลี่ยนโฉมมาแล้วเป็นยังไง เข้ามาชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะคะ ก็กระจังหน้านะคะก็ได้มีการปรับโฉมมาใหม่นะคะ ตามสไตล์ Toyota Thailand เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ามีโลโก้ จี อาร์ นะคะ แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของฐานล้อเขานะคะ ก็จะมีการขยับให้กว้างขึ้นนะคะ เสริมในเรื่องของความมั่นคงของสมรรถนะค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อเฉพาะสไตล์ จี อาร์ Sport เลยค่ะ มามากับตัวรถเลย ได้ล้อแบบนี้เลยค่ะ หล่อๆเท่ๆอย่างนี้เลยค่ะ แม็กก็เป็นลายสปอร์ตกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของ อ่าภายในของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในของเขาเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะตกแต่งนะคะ เป็นลายดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะของเขาเลยนะคะ ก็จะมีตัดด้วยด้ายแดงนะคะ และสัญลักษณ์ จี อาร์ ค่ะ พร้อมในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะเฉพาะเหมือนกันค่ะ ก็จะมีปักในเรื่องของโลโก้ จี อาร์ เข้ามาค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีการตกแต่งใหม่นะคะ roll bar แบบใหม่ค่ะ ก็ทำให้อ่าสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากใส่เพิ่มหรือตกแต่งเพิ่มอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรให้เราเพิ่มเติมบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ แล้วก็ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น สองจุดแปด อ่ะขอโทษนะคะ เครื่อง สองจุดแปด นะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าค่ะ ราคาจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ มีงบที่ประหยัด เดี๋ยวเจ้าจะพาไปชมอีกคันหนึ่งค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีงบที่ประหยัดนะคะ ก็สามารถดูเป็นเจ้าคันนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นสี่ประตูยกสูงเหมือนกันนะคะ ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ก็สามารถนำมาแต่งเป็น จี อาร์ Sport ได้เช่นกันค่ะ เหมือนกับคันเมื่อกี้ที่เจ้า ได้เอาอ่าพาไปดูเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งทั้งคันนะคะ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นแต่งให้ฟรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คันนี้แต่งทั้งคันแล้วเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะเขาก็จะเหมือนในรุ่น GR Sport เลยนะคะ ได้ทำการแปลงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่ากระจังหน้านะคะ เบ้าไฟตัดหมอกหรือในส่วนของซุ้มล้อฐานล้อนะคะ ก็ทำมาให้ใกล้เคียงกันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ ล้อ ตัวล้อนะคะก็ มีให้เลือกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแม็กดำด้านหรือดำเงานะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะก็จะใส่ roll bar นะคะ roll bar ตรงนี้นะคะเป็น roll bar สไตล์ทรงปืนนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ลายเผื่อลูกค้าชอบลายอื่นๆ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะมีใส่เสริมในช่วงในเรื่องของช่วงล่างค่ะ จะเปลี่ยนในเรื่องของโช้ค Profender นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากแต่งให้เหมือนตัว GR Sport แท้นะคะ หรืออยากได้ช่วงล่างเหมือนกันน่ะ ก็สามารถใส่โช้คตัวนี้เพิ่มได้ค่ะ ก็สมรรถนะในการขับขี่นะคะ ก็จะขับได้นุ่มกว่านะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจไม่ว่าจะเป็น Revo GR Sport แท้ หรือในรุ่นเริ่มต้นที่แต่ง GR Sport นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้านะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ สาม เก้า สาม หรือเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือทักแชททัก inbox เข้ามาคุยนะคะ ช่วงนี้เจ้าเหงาเหงาอยากคุยมากๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย